กล้องสามหน้าพี่อาร์ม จากสามจากสอง
กูจ้องจนปวดตา
สามกล้อง speed ครับ
หน้ากูอย่างงี้ได้ปะ
insert เห็นได้นะครับ3 2 1 insert ครับ
เหมือนดึงออกเลย
เอาใหม่ใช่ไหม เอาใหม่เนาะ ที่รักค่ะ ที่รักจ๋าเราจะกินอะไรกันดีจ๊ะ เหรอได้สิเร็วๆเข้าสินางน้ำหวาน จ้า เร็วๆเข้าเร็ว
รอดแล้วเรา
ไป
ครับ
ไปรีบไปเร็วๆเข้า
เฮ้ย หยุด
รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก ปล่อยฉันนะ
คิดจะโดดนิด โทษ
โอเคมา
โทษ
รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก
เฮ้ย
ปล่อยฉันนะปล่อย
คิดจะโดดน้ำหนีไปไหนฮะ
ถอยไปฉันจะช่วยลูกฉัน
เดี๋ยว ใครจะผิดจะถูกผมไม่รู้หรอก เป็นอย่างไอ้ฉากเนี้ย เดี๋ยว ใครจะผิดจะถูกผมไม่รู้หรอก เดี๋ยวผมช่วยเอง เฮ้ย
คนมาคอมเมนต์เยอะเลยนะ
เหรอคะ
3 2 1 action มีคนอวยพรเยอะเลย
นี่คุณจะไปไหนก็ไปนะ ไปหาซื้อแตงโมที่อู่นู่น ถ้าแตงโมคุณหายเนี่ย ก็ไปหาซื้อที่อุ่น <laughs> ถ้าแตงโมคุณหายเนี่ย คุณก็ไปหาซื้อใหม่ไป วุ่นวายจริง
ฉันไม่ไป
ทำไมดื้อแบบเนี้ย
ไปสิไป
เฮ้ย โห ฟาดทีเดียวรถระเบิดเลยเหรอวะ รองเท้าของมันโคตรเจ๋งเลยว่ะ ไม่เสียแรงที่ซื้อมาหลายหมื่น <laughs> ดีเว้ยดีเว้ย ไปดีกว่า